วันนี้ไปขายขวดกันค่ะ ที่สวีเดนเนี่ยการขายขวดพลาสติกแบบนี้เป็นเรื่องปกติมากๆ ทุกครั้งที่เราซื้อขวดมาเนี่ยเราก็จะต้องเอามันกลับไปขาย ไปดูกันค่ะว่าเขาขายกันยังไง มาถึงแล้วค่ะ เครื่องขายขวดที่นี่ น้ำอัดลมที่เนี่ยค่ะ เขาจะขายพร้อมกับขวด เขาจะมีราคาอยู่ข้างๆขวด ทีเนี้ยถ้าเราอยากจะได้เงินส่วนเนี้ยคืน เราก็จะต้องเอาขวดมาหยอดที่นี่ หยอดไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขวดเล็กขวดใหญ่หรือว่ากระป๋องแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ผึ้งว่าการ reuse recycle หรือการแยกขยะ เราไม่ได้แลกแค่ของกินหรือขนมอร่อย แต่เราต้องการแลกกับความสุขในการสูดออกซิเจนสดๆ รวมถึงสภาพอากาศที่ไม่แปรปรวน ลองดูนะคะ ใครๆก็ทำได้